ก็มีข่าวนะครับออกมาจากนักวิเคราะห์จากกลุ่ม Citigroup นะครับซึ่งเขาก็มองนะครับว่าเฟดเนี่ยยังไม่ หยุดนะครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยยังสูงอยู่นะครับอันนี้เป็นข่าว ที่ออกมาล่าสุดนะครับก่อนที่นะตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐนะครับของเดือนมีนาคม 66 เนี่ยนะจะประกาศ ในช่วง วันที่ 12 นะเมษายน 66 นะครับคลิปนี้เนี่ยผมทำก่อนล่วงหน้านะครับ ก่อนที่ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐล่าสุดเนี่ยของเดือนมีนาคม 66 จะประกาศออกมานะซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยนะยังเหนียวอยู่แถวๆ 6% หรือพูดง่ายๆถ้าลดลงมาไม่ถึง 5.5% เนี่ยนะเขายังถือว่าสูงอยู่นะแม้จะลดมาถึง 5.5% เนี่ยผมว่าก็ยังเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐในรอบใหม่เนี่ยนะครับถ้าตั้งแต่ 5.5% ขึ้นไปเนี่ยนะถึง 6% ผมมองว่ายังค่อนข้างเหนียวหนึบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามดูนะตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ เป็นแต่ว่าข่าวชิ้นนี้เนี่ยออกมาก่อนที่ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐนะครับจะประกาศออกมานะกลุ่มนักวิเคราะห์ของ Citigroup เนี่ยมองว่า ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับนะน่าจะยังปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปอีก 3 ครั้งนะครับในปี 2023 นี้นะด้วยเหตุผลก็คือว่า เงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยถึงแม้ลงนะครับแต่ยังสูงอยู่ นะถ้าเราจำตัวเลข ก่อนที่จะประกาศในรอบนี้นะครับอยู่ที่ 6% นะในขณะที่ อัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับก็ยังมีแกลบอยู่ประมาณ 1% เพราะนั้น ทาง Citigroup นะครับนักวิเคราะห์เขาจึงมองว่า อัตราดอกเบี้ยตัวเนี้ย นะครับมันยังห่างนะจากเงินเฟ้อหรือจะพูดว่าเงินเฟ้อยังสูงอยู่ก็ไม่น่าจะผิด มาด้วยเหตุผลเนี่ย ทำให้กลุ่มนักวิเคราะห์นะครับจาก Citigroup เนี่ยมองว่าธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve เนี่ย ยังน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปนะครับ3ครั้งนะในปีนี้ 2023 แปลว่าอะไรครับแปลว่าขณะนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5% ถ้าขึ้นไปอีก3ครั้งครั้งละ 0.25% 0.25% 0.25% 3 ครั้งเนี่ย ก็แปลว่า อัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเนี่ยจะไปอยู่ที่ประมาณ 5.75% นะครับเฉียด 6% ก็เสี่ยงนะครับเพราะว่าทุก ก้าวย่างของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดมันหมายถึงความเปราะบางทางเศรษฐกิจนะครับ สุ่มเสี่ยง ที่จะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอย พูดง่ายคือ การเอาเศรษฐกิจสหรัฐลงจอดก็สุ่มเสี่ยงนะมันจะเป็น hard landing ก็คือลงแบบกระแทกแรง ด้วยเหตุผลนี้แหละครับถ้าเฟดไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็ห่วงเหมือนกันว่าเงินเฟ้อมันไม่ลงไม่ตายเหมือนเอาเครื่องบินลงจอดนะแล้วมันมีลม หวน นะพัดมานะด้วยการเปลี่ยนระดับความสูงที่ ช้าเกินไป นะทำให้มันไม่แตะรันเวย์นะมีลมหวนพัดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามีสิทธิ์กระแทกอะไรประมาณนี้ ทำให้นักบินเนี่ยนะต้อง เขาเรียกว่าประคองแล้วสุดท้ายมันลงจอดไม่ได้นะมันต้องเหินกลับขึ้นมาอีกก็เหมือนกับเงินเฟ้อเนี่ยนะอาจจะกลับขึ้นมาอีกก็ได้นะครับถ้าเฟดไม่เด็ดขาดนะในการฆ่าเงินเฟ้อแต่กันเองถ้าเด็ดขาดนะอย่างมากเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจถดถอยรุนแรงได้เกิดการ crash เป็น hard landing ได้นะครับ มันต้องจับตาดูนะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐในล่าสุดจะเป็นเท่าไหร่ ยังเหนียวหนึบอยู่แถวๆ 6% หรือไม่นะ ซึ่งผมมองว่าถ้า 5.5% ขึ้นไปก็ถือว่ายังสูงอยู่นะครับก็ทิศทางนะเฟดก็น่าจะยังต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปนะเป็นไว้แต่ว่านะ เฟดจะมองอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ